หลาย ๆ คนนะคะที่อยากกำจัดขนหรือมีขนเยอะมากแล้วรู้สึกเป็นปัญหากวนใจนะคะ แน่นอนค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม มีการอัปเดตนวัตกรรมการกำจัดขนมากมายมาใน KornvikkaClinic มีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ ก่อนจะไปถึงนวัตกรรมการกำจัดขนมากมายที่เราอัปเดตเพิ่มขึ้นให้กับคนไข้และผู้มารับบริการนะคะ hair cycle ของคนเราเนี่ยทำไมเราถึงมากำจัดขนแล้วต้องมาทำหลาย ๆ visit เคยสงสัยกันไหมคะทำไมไม่ขายครั้งเดียวแล้วจบไปเลยจริง ๆ แล้วเนี่ยการกำจัดขนไม่ว่าจะเป็น area ไหนบนร่างกายต้องทำมากกว่า หนึ่ง ครั้งนะคะ เพราะขนเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ cycle เดียวนะคะ และเวลาเรากำจัดขนเนี่ยขนนั้นจะต้องอยู่ในภาวะ anagen phase เท่านั้น ยกตัวอย่างตามรูปแบบนี้นะคะ ขนเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยเราเรียกว่า anagen นะคะ catagen แล้วก็ telogen นะคะ ขนที่พร้อมที่จะหลุดออกเนี่ยคือภาวะ anagen phase คือขนเส้นใหญ่ในร่างกายของคนเราเนี่ยแต่ละอวัยวะก็จะมีภาวะ anagen phase เนี่ยไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่น ตัวบริเวณรักแร้หรือใต้วงแขน หรือบริเวณใบหน้าเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะ anagen phase ค่อนข้างนานค่ะ คืออาจจะมีปริมาณ anagen phase เยอะ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ขนแขนขนหน้าแข้งเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะ anagen phase แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร การทำหนึ่งครั้งบริเวณหน้าหรือบริเวณรักแร้อาจจะเห็นผลเร็วกว่าค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในภาวะที่พร้อมหลุดมากกว่า ในขณะที่ area อื่นเนี่ยอาจจะมีปริมาณของขนที่อยู่ใน anagen phase เนี่ยน้อยกว่า มันจึงต้องทำหลาย ๆ visit นะคะ ปริมาณการทำของแต่ละจุดก็ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็การหลุดออกช้าเร็วของแต่ละจุดก็ไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ KVKcenterClinic ก็จะมีการกำจัดขนเป็น cycle ให้ทุกๆ คนนะคะ ตั้งแต่ หก ครั้ง สิบสอง ครั้ง ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมาจากงานวิจัยว่าการกำจัดขนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องใช้ period ตั้งแต่ ห้าถึงหก เดือนเป็นต้นไป แล้วก็โดย average ที่จะทำให้สามารถเกิด permanent hair reduction เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการกำจัดประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะ เรามีโมดูลอะไรบ้างในการกำจัดขนนะคะ กุ้งไล่ตั้งแต่ ไอ พี แอล ซึ่งหลายๆ คนก็จะชื่นชอบด้วยราคาที่ประหยัดนะคะ จับต้องได้แล้วก็สามารถกำจัดขนได้ทุกขนาดนะคะ ที่ KVKClinic สาขาหนึ่งเราก็มีการดูแลบริการโดยเครื่อง ไอ พี แอล นะคะ สามารถทำได้ทุก Area จะยกเว้นแต่บิกินี่ที่เราไม่ได้ทำด้วย ไอ พี แอล นะคะ ซึ่งความสามารถของเจ้าแสงก็สามารถกำจัดขนได้ค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็ช่วยในการลดเม็ดสีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่หลาย ๆ คนเนี่ยที่อยากให้ความไวของการลดของขนเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องเรียบเนียนเนี่ยกุ้งจะแนะนำสองเครื่องนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าเครื่องใหม่นะคะ Diode โฟร์ Wavelength แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Fotona Long Pulse Nd:YAG F A C T Avalanche นะคะสองเครื่องนี้เนี่ยถือเป็นเลเซอร์ทั้ง สอง เครื่องที่เป็น Gold Standard ในการรักษาแล้วก็กำจัดขนนะคะ และเจ้าไดโอด โฟร์ Wavelength หรือว่าไดโอด เอ็กซ์ ที โฟร์ เนี่ยมีความสามารถทั้ง สี่ Wavelength นะคะ นั่นก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตร แแปดศูนย์แปด นาโนเมตร เก้าสี่ศูนย์ นาโนเมตร แล้วก็ หนึ่งศูนย์หกสี่ นาโนเมตรนะคะ ซึ่งความยาวคลื่นทั้งหมดเนี่ยสามารถครอบคลุมทั้งขนเส้นใหญ่ ขนเส้นเล็ก แล้วก็ช่วยในการดูดเม็ดสีด้านล่าง หรือว่าช่วยในการ absorb เมลานินด้านล่าง แล้วก็เม็ดสี แล้วก็น้ำฮีโมโกลบินนะคะทำให้รู้สึกว่าผิวบริเวณที่เรายิงไดโอดเนี่ยมีความสว่างขึ้น ขาวขึ้นด้วยแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้น ฉะนั้นหลาย ๆ คนที่ชื่นชอบหัตถการเลเซอร์ที่ไม่เจ็บเห็นผลดี เพิ่มความสว่างกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนของตุ่มไก่เนี่ยไดโอดก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะ และอีกเครื่องหนึ่งนะคะ top hit ติดลมบนสำหรับสาขา สาม นะคะ ก็คือ Fotona Nd:YAG นะคะ Long Pulse Nd:YAG F A C T Avalanche ที่สาขา สาม ที่นี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาทำเราจะทำทั้ง สอง โหมดนะคะ โหมดแรกคือโหมดกำจัดขน และอีกโหมดหนึ่งคือโหมด F A C T ที่จะบีบ short pulse สามารถช่วยในการทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็สว่างขึ้นหลาย ๆ คนที่ทำกำจัดขนที่นี่ก็จะชอบนะคะ เพราะด้วย strong point ที่สำคัญของเรานะคะ คือการใช้เครื่องที่ได้มาตรฐาน US FDA นะคะทำโดยทีมแพทย์เท่านั้น ยิงละเอียดทุกอณูนะคะ ฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดเทคโนโลยีการกำจัดขนที่ล้ำสมัยนะคะ ก็มาเจอกันที่นี่นะคะ KVKCenterClinic แล้วพบกันค่ะ